มากินเมี่ยงหมูกรอบกับผักสดๆ รอบสวนกันครับ ดู ผมทำเองนะครับ หมูกรอบ โอ้โห น่ากินมาก ฟูๆ เลย เมี่ยงหมูกรอบกับผักใบอีเลิศสดๆ มาทุกคน เมนูสุดแซ่บวันนี้ มา ดับเบิลแท็บแบบนี่เลย ใบอีเลิศเรา ดู หมูดู ฟูๆ เลยครับ โอ้โห ทำเองนะเนี่ย สุดยอด กระเทียม หอมแดง พริกสด ขิงนะครับ แล้วก็ขนมจีน นี่ <laughs> สูตรซีฟู้ด เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าสตรีทฟู้ดไทยแลนด์ มา น้ำจิ้มข้นๆ ซีฟู้ดสมูทตี้ เอาเยอะๆ ไปเลย มาทุกคน มาฟังเสียงกันว่ามันจะกรอบไหม อื้อหือ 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 สุดยอด เมี่ยงหมูกรอบกับใบขนุนอ่อน มา ตรงสูงนี่ สูงมาก หาใบอ่อนๆ ก่อนทุกคน มา ข้างล่างกันเลย จี๊ดมาก กระเทียม หมูกรอบ ดู พริก พริกสด ขิง หอมแดง นี่อะไรเย็นๆ วะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสมูทตี้ราดหมูไปเลย มา เผื่อ FC ทุกๆ คน อื้อหือ กรอบมาก อื้อหือ เมี่ยงหมูกรอบกับใบมะม่วงอ่อน อุ้ย อะไร เอ๊ะ กุมารข้างหลังนี่เป็นยังไง มาทุกคน อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาหมูกรอบไว้ทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวกินทีหลังนะ ว่าไงจ๊ะ ขิง โอ้ ไม่ต้องมาจิ้มตากัน นี่ หอมแดง ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดสมูทตี้เลย มา ทุกคน หอมร่อง หมูกรอบ ฟังเสียง อื้อหือ สุดยอด เมี่ยงหมูกรอบกับใบข่าอ่อน มา ทุกคน เผ็ดมาก โอ้ย มา มันยังไม่ต้องหอมกันด้วย หมูกรอบ มา เผ็ดไม่กลัว กลัวไม่เผ็ด ดับเบิลแท็บเลยละกัน สุดๆ ขิงเลยยังมี ข้าวปุ้น ขอบคุณครับ โอเค ซีฟู้ดสมูทตี้ ฝาก FC บอกว่า ฝากน้องมาเวลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ บอกเลย มา อื้อหือ อื้อหือ ร้อนแรง